นะ
ไม่เครียดไม่เครียดครับผมเรารู้สึกว่าการได้มีเหมือนแบบเป็น
อืม
mini fan meeting ใช่ไหมมันก็เหมือนแบบว่าได้ฝึก skill ในตัวเราเหมือนกันฮะอาจจะแบบไม่เยอะมากเหมือนเท่าคอนเสิร์ตแต่ก็รู้สึกว่า enjoy แล้วก็สนุกเหมือนเป็นการแบบขอบคุณแฟนๆด้วยที่สนับสนุนทางแบรนด์แล้วก็ทางซีนุนิวด้วยครับผมแล้วก็มาแบบว่าจัดงานเจอแฟนแบบมี inter fan มาด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ happy
อืม
ผมก็ไม่ไม่ได้เครียดขนาดนั้นครับอืมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นแบบโชว์เยอะมากๆจริงๆอาจจะออกแนวกดดันกดดันตัวเองซะมากกว่าครับแต่
ใช่
อืม
ว่าวันนี้ไม่เครียดครับ
อืม
วันนี้มีแค่ความสุข happy
อืมก็คือเน้นเล่นมากกว่าโชว์ เน้นเน้นจอย
จริงๆส่วนใหญ่ก็ทุกงานน่าจะเป็นงั้น
enjoy ครับ enjoy ครับ joy joy ไปก่อนอยากจอยกับแฟน
รู้สึกไงบ้างผ่านมานานแต่แฟนคลับก็ยังมาแบบว่าทำให้โซเอาได้ตลอดเวลา
ๆอืมก็ดีใจทุกครั้งเลยครับที่แบบแฟนๆอยากมาหาพวกเราด้วยอยากมาดูแบบอยากมาดูโชว์พวกเราแล้วก็อยากมาเล่นกิจกรรมด้วยกันด้วยอย่างวันนี้ก็มี inter fan แฟนชาวจีนมาแบบมาหาเยอะมากๆเลยเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปกันไปข้างบนเวทีเรียบร้อยแล้วครับก็แต่ละคนก็คือน่ารักมากๆทุกคนก็คอย support พวกเราตั้งแต่แบบเมื่อก่อนบางคนอย่างเงี้ยครับตั้งแต่ตอนที่ประเทศมีเริ่มเอ่อมาตรการเริ่มผ่อนคลายขึ้น แต่ละคนก็บอกว่าเนี่ยตามเราปีนึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่เคยได้เจอเลยเพิ่งจะได้มาเจอเราแบบไม่นานมานี้ก็รู้สึกว่าแบบโอ้ทั้งๆที่เขาไม่เคยเจอเราเลยแต่ว่าเขายัง
อืม อืม
support พวกเรามาเรื่อยๆหนึ่งปีอย่างเงี้ยเขาก็ดีใจมากๆเลย
ใช่
อืมพอ
แฟนๆชาวไทยก็ด้วย
พอเขามาเจอเราเราเขารู้สึกไงถามเขาไหมว่าเป็นเหมือนอย่างที่เขาทักคิดได้ไหม
ยัง
<laughs> อันนี้คือดีไม่ดีฮะ
ไม่ ยังยังยังไม่เคยถามครับ
เออน่าน่าถามเหมือนกันฮะ
อุ้ยแต่ถ้าถามทุกคนบอกว่า
เฮ้ยแต่เฮียเคยคิดนะว่าเป็นไงครับตัวจริงแล้วก็แบบอยู่ในใจไง
แล้วเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนในรูปเลยจะทำไง
มาตามมาตามข้อหนึ่งซี-นุนิวไม่เห็นเหมือนในรูปเลย
ถ้าเป็น
ดูดีกว่าในรูปหรือเปล่า
ครั้งต่อไปไม่มาแล้ว
ไม่นอนอุ้ยแรงมาก
ไม่ได้นะฮะมาก่อนฮะมาก่อน
เออแล้วถ้าเขาตอบแบบนี้นิวตอบยังไงกลับไป
ดูดีกว่าในรูปใช่ไหมครับไม่เหมือนเนี่ย <laughs> แต่ไม่กล้าถามไม่ถามดีกว่า
เออ
เคยเห็นดีแอคเลยอะ
อุ้ย
ก็คือแบบช่วงนี้พวกเราก็จะมีแบบงานอะไรที่เห็นกันตลอดเยอะ
ทุกเรียกว่าทุกวัน
ใช่
ทุกวันเลยเนาะ
มีงานทุกวัน
อืม
เรื่อยๆครับ
กลัวพี่ๆสื่อเหงา
แหม
อืม
ไม่แต่พูดเราก็แปลกเนี่ยพอจะไปต่างประเทศก็หายไปเป็นเดือน
อืม
พอจะกลับมาก็คือ
เออใช่ใช่ จริงๆเดี๋ยว
ถี่ยิบ
อ๋อ
มี
เลยนะ
<laughs> จริงๆเดี๋ยวเดือนหน้าหรือเดือนถัดไปมีแบบไปแฟนมีตต่างประเทศเยอะเหมือนกันครับผมใช่
อื มเตรียมตัวยังไงบ้างก็คืออีกสองเดือนก็คือซี-นุนิวก็จะคือไม่ค่อยได้อยู่ในกรุงเทพแล้ว
อ๋อตั้งแต่ตั้งแต่เดือนหน้าแล้วครับเดือนหน้าก็เดี๋ยวมีไปที่เอ่อเกาหลีก็เพิ่งประกาศไปครับแล้วก็เดี๋ยวมีไปที่ฟิลิปปินส์ด้วยครับก็
ใช่
ไปหาเอ่อครั้งนี้ก็เป็นการไปฟิลิปปินส์ครั้งแรกเลยก็ไปหาแฟนๆที่นู่นครับ
อืมมันเริ่มชินกันกับการที่ไปแฟนมีตต่างประเทศ
จริงๆรู้สึกว่าชอบนะครับเหมือนเราได้เอ่อเปลี่ยนบรรยากาศการทำงานด้วยแล้วก็ไปหาแฟนๆที่แบบเราไม่ค่อยได้เจอพวกเขาบ่อยๆครับก็เหมือนไปแบบไปแลกเปลี่ยนความสุขกันครับจริงๆก็
ใช่ ไปกิน
ไปกินด้วย <laughs> ใช่ครับแต่ถ้าถามว่าชินหรือยังก็ เริ่มเริ่มจะชินกับการบินแล้วนะครับถ้าช่วงแรกๆอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยชินสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ได้ไปบ่อยขนาดนั้นครับแต่ช่วงหลังมานี้ก็รู้สึกว่าไปถี่ขึ้นเรื่อยๆเลย
อืม
ก็ยังชอบอยู่ครับ
เวลา เวลาเราจะไปต่างประเทศอ่ะนอกจากแบบเตรียมโชว์ไปเนาะน่าจะต้องทำการบ้านเรื่องแบบว่ามีอาหารอะไรน่ากินอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าคะ เห็นพี่ซีพูดทุกครั้งอะไรอย่างนี้เผื่อเตรียมแบบพาน้องไป
อ๋อ
โอ้ยนั้นต้องแน่นอนเลยฮะก็จริงๆ บางประเทศก็ไปหลายครั้งครับผมก็คิดเอ๊ะมีอะไรใหม่ๆน่ากินบ้างอะไรเงี้ยก็ต้องให้แบบว่าทางกูรูของทีมงานเราแบบช่วยหาอะไรเงี้ยครับผม
อ่าแสดงว่าทำการบ้านตรงนี้
อยากลองกินอะไรใหม่ๆแต่หนูกินทุกอย่าง
อืม
ใช่หนูกินได้ทุกอย่างอยู่แล้วครับ
กินทุกอย่างอะไรที่แบบอยากกินไม่ได้แบบ มันอะไรกินได้ไงอะไร
เลี้ยงง่ายเป็นอาหาร
ก็คือก็คือเป็นคนทดลองทุกอย่างเหมือนเปิดพิสดารแบบว่า
อะไรมาก็หยิบกินหมดเลย
ก็พิสดารเลยนะ
ไม่ถึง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 ว่าเอออันนี้อันนี้คนอื่นรู้สึกว่ามันคืออะไรแต่นุ้ยบอกเดี๋ยวเป็น
เปิดพิสดาร
เดี๋ยวลองให้
ตัวแทนปุ่มให้
ลองครับอะไรที่แบบไม่เคยลองก็จะลองอย่างตอน
มีมีอะไรบ้าง
ตอนที่ไปเซี่ยงไฮ้ครั้งล่าสุดก็ ลองกินที่เป็นซุปแล้วเป็นปลิง
อื
โอ
ม
ใช่ไม่เคยกินเลยไม่เคยทาน
้
มันยามันยาเนาะมันเป็นเหมือนมันยา
เลยครับแต่ว่า อืมแต่วันนั้นก็ลองทานดูครับ
อืมก็คือกินคนเดียวทั้งโต๊ะคนอื่น
คนอื่นไม่ทานเลยครับผมลองกิน
อ้าว
สมมติถ้า สมมติถ้ามีสิบอย่างหนูก็กินสิบอย่างถ้ามียี่สิบอย่างหนูก็จะกินยี่สิบอย่าง
ใช่ลอง
อืม
ใช่หนูจะลองทุกอย่างที่แบบว่าอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไง
ไว้ก่อน
เออ
แล้วก็จะกินจบคนสุดท้ายตลอด
ทุกทุกมื้อ
แล้วหนูก็จะบอกว่าเกรงใจทุกคนจังเลยที่มา
ทุกคนก็นั่งรอกันแบบ
นั่งรอทุกคนก็จะนั่งเมาส์กันอะไรเงี้ย
ทุกมื้อผมก็ยัง
หนูก็จะแบบ
เกรงใจจริงหรือเปล่า
แต่ก็คือกินอยู่กินเสร็จแล้วถึงเกรงใจ
แต่ก็กินครับ
ใช่แล้วแต่แต่ก็กินอยู่
กินเสร็จแล้วรู้สึกว่าเออ
แต่ก็ยังกินไปเรื่อยๆครับจนกว่าจะอิ่ม
เออ ก็สั่งมาแล้วว่าเนอะ ต้องกินให้หมด
เสียดายด้วยเขาอยากกินให้หมด
ไม่ถ้าอยากกินก็กินไป
เออแต่เราไม่อ้วนเลยเนอะ
ก็
หนูยังเด็กอ่ะอันนี้มัน
เวลากลับมา
พี่ตีพูด
ทำไมเล่นตัวเอง
พี่ตี
ตัดพ้อเหรอ
น่าเศร้า
พูดตัดพอ
น่าเศร้านะ
ท้อเหรอ
มันคือเรื่องจริงครับพี่ตั้งแต่ยี่สิบแปดมาก็นั่นแหละ
หยุดตรงนั้นไปเลย
เออเหมือนแบบว่ามันย่อยยากพอรู้สึกว่ากินทีไรท้องอืด
เออ
ใช่แล้วก็โชว์พุงป่องหนูไปทีนี่อีพุงเนี่ย
อืม
อ่าแต่รูปที่พี่ซีลงทุกคนก็รู้สึกว่าแน่นอน
ผมเก่งพี่จริง
เออ
มีเหรอคะพี่ซีพี่ซีมีเหรอคะ
อะไรนะครับ
ตัวเองว่า
เฮียมีไหมเฮียมีพุงเหรอ
จริงเหรอ
ก็ ถ้าเบ่งก็
ต้องเป็น
ก็เป็น
<laughs> ก็จะมีครับ
พี่ไม่ก็อยากเชื่อเลยอ่ะหนู
จริงๆพี่ซีพี่ซีกดพี่ซีกดพี่ซีกดดันมันกับการที่แบบว่าหลายคนคาดหวังว่าพี่ซีก็จะต้องเป็นซีพฤกษ์ที่เคยเห็นมา
ไม่หนูอยู่ตรงนั้นไง สั่งแมวอะไร
กับภาพลักษณ์ที่เคยเป็นมา
เดี๋ยวมันจะกลับมาครับผมถามว่ากดดันไหม ไม่ขนาดนั้นเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบว่าเออเราอยากกินอย่างเงี้ย
จอยๆไป
เออจอยๆคือถ้าเราไม่กินมันก็แบบไม่มีแรงอะไรเงี้ยครับผม
เออ
อยู่หรือหรือช่วงไหนที่อยากรู้สึกฟิตหรือว่าอยากแบบว่าต้องใช้หุ่นอะไรเงี้ยก็อยากฟิตหรือมีเวลาก็อยากฟิตอยู่แล้ว
เมื่อกี้บอกที่มันจะกลับมามันจะกลับมาเพราะอะไรมีงานหรือว่ามี
กลับมาเพราะว่า มีเวลาครับ <laughs> มีเวลาเล่น
อ่า
ใช่งานด้วยงานด้วยงานด้วยครับผม
เออ เออแล้วอย่างนี้มีถึงเวลาที่ต้องมีบ้างหรือยังหรือว่าปล่อยจอยไปก่อน
อืม
มีแฟนคลับทำรูปหนูเป็นซิกแพคอะก็ไม่ชินนะ
โอ้ย
แล้วหนูเปิดมาให้ดูแบบหนู
เคยเห็นอยู่นะครับเป็นแบบ
ถ้าหนูมีซิกแพคจะเป็นแบบนี้เหรอเนี่ยเนี่ยเนี่ยดู
อืมเป็นหน้าเป็นหน้าหนูแล้วก็เป็นเป็นแบบตัดต่อหนูเป็นแบบมีซิกแพค
แล้วแบบคิดในใจ หน้า เออ
เออ
ไม่ชิน
ไม่ชินเลย
<laughs> ไม่ชินเลยอะแต่ว่าแต่ว่า
นี่เลยก็บอก
ดูดีอยู่นะ
เออดูดีแต่เลยบอกไปว่า
อยากอยากมีบ้างนะ
ขอมีแค่นิดนึงอันนั้นมันชัดเกินไป
เออแต่ถ้าชัดไปอาจจะไม่อาจจะไม่ค่อยเข้ากับหนูเท่าไหร่
ใช่
เออจริงๆนี่มันมีภาพนั้นคิดในหัวมั้ยพอสิพอเขาทำรูปมาให้แล้วเราจะมีภาพนั้นในหัวป่ะ
มีอยู่ครับ แต่ว่าทำไม่ได้ครับ
ก็คือ
แต่แต่อยากแต่อยากอยากพยายามเหมือนกันครับใช่เดี๋ยวอีกถ้าเกิดว่าช่วงนี้ก็ทำงานเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเกิดว่ามีเวลามากขึ้นก็จะไปออกเหมือนกันครับอยากวิ่งแล้วไม่ได้วิ่งนานมากเลย
นี่อยู่ทำไม่ได้
อ่ะพี่สี่ก็ถามเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว
ครับ
กับเรื่องที่เอารูปเราไปอยู่ในซีรีส์เรื่องหนึ่งจนหลายคนก็รู้สึกว่าเกิดดราม่ากันว่ามันไม่เหมาะสมตรงนี้เห็นว่าเราไปคอมเมนต์พี่ออฟด้วยตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้างด้วยความที่เป็นรูปเราคู่กัน
จริงๆก็ไม่ได้คิดมากขนาดนั้นครับเพราะว่าคิดว่าจะเป็นเอ่อเรื่องที่สื่อสารกันฝั่งเรากับฝั่งนู้นไม่เอ่อสื่อสารกันไม่ได้แบบไม่ใช่ครับไม่ค่อย
ละเอียด
ไม่ละเอียด
ละเอียด ไม่ไม่ครบถ้วนดีกว่าครับใช่แต่ว่าทางทางฝ่ายนู้นก็มีทักมา เอ่อขอโทษผมเหมือนกันครับที่แบบว่า สื่อสารไม่ครบถ้วนแล้วก็ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นแต่จริงๆผมไม่ได้คิดมากอะไรครับใช่ไม่ได้คิดมากขนาดไม่ได้คิดมากอะไรขนาดนั้น
ใช่เพราะว่าทางทีมของเขาเราก็รู้จักกันอยู่แล้วครับผมก็ตอนนี้ก็คุยกันจบแล้วโอเคแล้วครับผม
อืม
อืมอย่างหลายคนมองว่ายืมรูปเราไปแต่นึกว่าเอาไปทำอย่างอื่นแต่อยู่ดีก็คือด้วย dialogue บทมันค่อนข้างที่จะชี้นำตรงเนี้ยหลายคนก็รู้สึกว่าแฟนๆก็เป็นห่วงเรามากเรารู้สึกไงบ้างกลัวกระทบจิตใจเรา
อืม
โอ้ยอันนี้ต้องแบบขอบคุณแฟนๆมากที่แบบเป็นห่วงพวกเราครับผมใช่ครับผมก็ น่ารักเป็นแบบเป็นห่วงแบบความรู้สึกกระทบจิตใจเราอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้เราโอเคทั้งสองโอเคครับผมก็คุยเคลียร์กันแบบเรียบร้อยแล้วครับ
อืมอย่างนี้ยืนนี่คือเขาทักมาส่วนตัวหรือว่ายังไง
อ๋อใช่ครับทำมาส่วนส่วนตัวเพราะว่าผมรู้จัก รู้จักกับพี่ฝ่ายนู้นอยู่แล้วครับรู้จักกันตั้งแต่เอ่อก่อนที่จะมาอยู่ดูมันดิด้วยครับใช่ก็สนิทกันอยู่แล้วเลยแบบไม่ได้รู้สึกว่าคิดมากอะไรขนาดนั้นครับเพราะว่าพี่เขาก็รู้ว่าฝ่ายรู้ว่าเขาไม่ได้มีเจตนาไม่ดีหรอกครับแค่เป็นการสื่อสารกันไม่ครบถ้วนเฉย
อืม อืมหลังจากนี้ได้คุยกับพี่ออฟไหมว่าถ้าคนอื่นจะยืมรูปเราสองคนไปประกอบนู่นนี่นั่นหรืออะไรเงี้ยมันจะต้องมีมาตรการอะไรยังไงบ้าง
ๆอืม
อืมจริงๆก็คุยกันให้แบบว่าละเอียดแหละเนาะเป็นแบบกิจจลักษณะคุยกับพี่ออฟอยู่เหมือนกันครับผม
อืมเราเครียดไหม
เครียดไหมล่ะครับไม่เครียดครับ
ไม่เครียดไม่เครียด
อืม
ใช่ไม่เครียดครับจริงๆรู้สึกว่าการที่เอ่มมีซีรีส์พูดถึงพูดถึงพวกเราจริงๆก็ น่าจะเป็นเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับใช่
อืม
ใช่ครับแต่ว่าหลังจากนี้ก็น่าจะต้อง
ไม่มีแล้วอืม
เอาไม่ใช่
<laughs>
ต้องแบบคุยกันให้ให้เอ่อ
ชัดเจนว่าเป็นอย่างนั้น
ใช่ครับชัดเจนหรือว่าเคลียร์กว่านี้
ใช่ชัดเจน
อืมอยากจะบอกฝากแฟนคลับยังไงบ้างเพราะหลายคนรู้สึกว่าเขาอยากจะออกมาปกป้องเรามากเลยเพราะว่าการทำอย่างนี้มันรู้สึกว่า ทำให้ด้อมเขาหรือทำให้เมนเขาแบบว่าเสื่อมเสียอะไรอย่างเงี้ยอืม
อืมก็อยากจะขอบคุณทุกคนเลยครับที่เป็นห่วงเป็นห่วงหนูกับเฮียครับใช่แต่ว่าตอนนี้หนูกับเฮียโอเคแล้วครับ
ใช่ครับผม
ทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะ
อืมพี่ออฟโอเคแล้วเนอะ
โอ้พี่ออฟเป็นจะเป็นเขาเรียกว่าด่าหน้าทุกคนจริงๆก็อยากให้เป็น
ใช่
ห่วงความรู้สึกคนเบื้องหลังเนาะใช่เพราะว่าแต่ละอย่าง
เออเออ
มันก็คงมีอะไรไม่เสร็จหาพี่ออฟหลายหลายอย่างก็ฝากห่วงความรู้สึกพี่ออฟด้วยครับผมก็ ไม่อยากให้แบบว่าไปตัดสินใจเลยว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะมันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะใช่แต่เชื่อว่าทั้งสองฝ่ายไม่ได้มีแบบเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเขาไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกัน
ก็คือเมนได้แต่เบาๆหน่อย
<laughs> เป็นได้แต่เบาๆหน่อยอะไร
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณซี-นุนิวครับ
อ่าขอบคุณครับขอบคุณครับ
ที่มียังบนอยู่
พี่ซีแฟนๆฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงดีขึ้นเยอะมาก
ที่มีบน ไม่ถ่ายรูปข้างบน
ใช
ป่ลื้มแฟนๆเขาปลื้ม
ที่ไม่ถ่ายรูปข้างบนนะ
โอ้โหก็ฝึกเยอะพอสมควรเหมือนกันครับผมเพราะว่าต้องให้สมกับ รายการแล้วก็สมกับกิเลนสู้กิเลน
ไม่เกี่ยวกับหนูเลย
แล้วหนูปลื้มไหมคะ
ปลื้มครับปลื้มอยู่
เฮ้ยแต่
เป็นยัง
แล้ว
หนูชมหนูชมตั้งแต่แบบ
ไงบ้าง
ผ่านไหมหนูให้กี่คะแนนจ๊ะ
ตอนแรกๆพอ
ผ่านเลยครับเอาไปเลย
ผ่านไปเลย
ไม่แบบว่า
<laughs>
ผ่านเอาคะแนนเต็มไปเลยครับเพราะว่า แบบ วันนั้นก็ดูนั่งดูด้วยกันอยู่กับเฮียครับรู้สึกว่าเพราะ
อ่า
มันก็ยังชมเฮียเลยครับว่าอุ๊ยเพราะมากฟังเฮียร้องเพลงนี้เพราะมากเลยจริงๆเฮียแบบร้องเพลงเพราะขึ้นทุกวันทุกวันเลย
เพราะว่าอะไรคะมีโค้ชดีหรือเปล่าหรือไง
ใช่ ผมไม่ได้โค้ชอะไรเลยครับ
เอา
เฮียพัฒนาขึ้นเฮียแบบ
อยู่ที่อยู่ที่เสียงวันนั้นจะเปิดหรือปิด เสียงชอบขึ้นจมูก
อาแต่แฟนๆชอบนะแฟนๆฝากมาบอกว่าคือแบบว่าร้องเพลงดีมาก
เฮ้ยต้องขอบคุณแฟนๆมากไม่คิดเหมือนกันว่า ทวิตกันเยอะมากแบบ ทวิตกันแบบข้ามวันอะไรอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกดีใจมากที่ทุกคนให้กำลังใจมากๆเพราะเรารู้สึกว่า จากเมื่อก่อนที่ลองเพียรเนี่ยเราก็อยากลองฝึกพัฒนาแล้วเป็นเวทีที่แบบเปิดโอกาสให้แบบ กดดันนะตอนแรกเพราะเป็นรายการที่แบบโอ้โหแต่ครั้งแรกๆมันจะเป็นพวกศิลปินอะไรเงี้ยเราก็แบบเออทำกันบ้านก็อยากให้มันออกมาดีที่สุดครับผม
จะมีสักสิ่งหนึ่งซิงเกิลหรืออะไรอย่างงี้ไหมเฮียคิดไว้ไหม
นี่ต่อจากหนูเดี๋ยวรอของหนูผ่านไปก่อน
อืมเฮียมีอยู่แล้วครับ
ใช่
โอเค
โอเคขอบคุณครับ insert นะถ่ายรูปนะจ๊ะ
ครับ